ใครเห็นอ้ำแล้วนะคะพิมพ์คำว่าบารมีพ่อเห่าดงค่ะทุกท่าน สี่ร้อยสามสิบ คนตรงนี้พิมพ์คำว่าบารมีพ่อเห่าดงนะคะพิมพ์คำว่าบารมีพ่อเห่าดงทุกท่านจ๋าดันคำว่าบารมีพ่อเห่าดงค่ะ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ โอมพยาเห่าดงนะคะราสุวรรณรัชตังจะระวะมยะหังเทหิสาสเตอิทถีวาทาสีวานะคะราสาวาสุวรรณังรัชตังวัฏถังวาโอมหาสุนทีโพธิสโตจะมะจะเทวามนุสสานัง ตะระมาโพ คาวะคิปปังคิปปะมหาสัมปันติสุขังสะกะสะระกะทะนังอหังวันทามิสิทธิสวาโหมสาธุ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 บารมีของเจ้าพ่อเห่าดงสาธุบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าในนามของเจ๊อ้ำเลขมหาเฮงจะขอจับเลขไข่นำโชคนี้เป็นตัวเลขนำโชคของผลหวยรัฐบาลและหวยออมสินขอบารมีของเจ้าพ่อเห่าดงจงบันดาลพรประทานโชคลาภประทานพรประทานเงินประทานโชคให้กับ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูไลฟ์สดในวันนี้ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดในวันนี้ได้นำเลขไข่นี้ไปซื้อขอให้ถูกสามตัวตรงๆทุกท่านด้วยเทินถ้าวันนี้เลขไข่นี้เข้าผลหวย ออมสินและผลหวยรัฐบาลลูกจะนำไข่สิบแผงไปถวายให้กับองค์พ่อเห่าดงที่ศาลวันนี้ขอบารมีพ่อเห่าดงจงรับเครื่องที่ลูกนำมาสักการะบูชาและขอให้พ่อเห่าดงจงรับคำที่ลูกบนบานศาลกล่าวไว้วันนี้ด้วยเทินสาธุสาธุสาธุ ห้าร้อยคนตรงนี้ทุกท่านจ๋าพร้อมเนาะนะคะพร้อมนะคะทุกคนค่ะห้าร้อยคนตรงนี้พร้อมนะจ๊ะบารมีพ่อเห่าดงค่ะเรามาจับไข่ตัวแรกกันทุกท่านค่ะเราจะมาจับไข่ตัวแรกกันว่าไข่ตัวแรกจะเป็นตัวเลขอะไรเนาะนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเรามาจับไข่ตัวแรกกันว่าไข่ตัวแรกจะเป็นเลขอะไรสวัสดีห้าร้อยเก้าสิบคนจ้า ใครรอไม่ได้นะคะใครอยากได้สายด่วนก่อนจิ้มลิงก์เลยค่ะพี่จ๋าใครรอเลขสายด่วนไม่ได้นะคะให้จิ้มเข้าไปที่ลิงก์เลยค่ะจิ้มเข้าไปแล้วให้แจ้งแอดมินว่าขอสายด่วนเจ๊อ้ำนะคะทุกคนจ๋าใครที่จิ้มเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างแล้วนะคะให้แจ้งแอดมินว่าขอสายด่วนเจ๊อ้ำนะนะคะเตรียมตัวแคปนะเลขนี้นะคะเน้นเฉพาะรัฐบาลนะคะแล้วก็ออมสินนะคะทุกคนจ๋าเลขไข่นี้เน้นเฉพาะรัฐบาลแล้วก็ออมสินนะคะเลขไข่นี้เน้นเฉพาะรัฐบาลแล้วก็ออมสินค่ะเตรียมตัวแคปเลขไข่ทุกคนจ๋าเตรียมตัวแคปเลขไข่นะบารมีพ่อเห่าดงทุกท่านจ๋า อ่าทุกคนค่ะ แคปได้เลยจ้านะคะหนึ่งเจ็ดแปดนะคะทุกคนค่ะหนึ่งเจ็ดแปดนะหนึ่งเจ็ดแปดบารมีพ่อเห่าดงทุกท่านจ๋าหนึ่งเจ็ดแปดบารมีพ่อเห่าดงค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย คนตรงนี้นะคะอย่าลืมเอาไปจับคู่และตัดเล่นนะคะทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะติดหนึ่งแปดแปดหนึ่งไว้ด้วยทุกท่านจ๋าติดหนึ่งแปดแปดหนึ่งไว้ด้วยนะคะถ้าจับคู่ตัดเล่นนะคะแปดหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งแปดนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดและเจ็ดแปดทุกท่านจ๋าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดและเจ็ดแปดนะคะแคปเสร็จแล้วกดเลขเก้าค่ะ ใครแคปเสร็จแล้วกดเลขเก้าทุกท่านจ๋าใครแคปเสร็จแล้วกดเลขเก้าค่ะนะคะใครแคปเสร็จแล้วกดเลขเก้าใครแคปเสร็จแล้วกดเลขเก้าทุกท่านจ๋านะคะใครที่แคปเลขไข่เสร็จแล้วกดเลขเก้านะคะใครที่แคปเลขไข่เสร็จแล้วกดเลขเก้าค่ะต่อไปจะเป็นใบสายด่วนที่ทุกคนรอคอยนะคะต่อไปจะเป็นใบสายด่วนที่ทุกคนรอคอยทุกคนจ๋านะคะใบสายด่วนที่ทุกคนรอคอยนะคะใบสายด่วนที่ทุกคนรอคอยนะคะใบสายด่วนที่ทุกคนรอคอยนะคะทุกคนจ๋าเตรียมตัวค่ะ อ่ะโอเค ทุกท่านค่ะ สายด่วนมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตแป๊บหนึ่ง วันนี้สายด่วนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกท่านจ๋าสายด่วนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สายด่วนวันนี้ได้มาสามตัวสองหางแล้วก็สองตัวสี่หางทุกคนค่ะไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่านะคะไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่ากับเลขสายด่วนทุกท่านจ๋าทุกท่านสามารถแคปได้เลยนะคะใครที่แคปสายด่วนวันนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคนจ๋าใครที่แคปสายด่วนวันนี้เสร็จแล้วนะคะพิมพ์คำว่า รับทรัพย์ค่ะทุกคนจ๋าวันนี้สายด่วนวงในรัฐบาลไทยนะคะสายด่วนวงในรัฐบาลไทยและออมสินสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทุกคนจ๋า วันนี้สายด่วนที่ได้มานะคะวันนี้สายด่วนที่ได้มาคือเลขแปดสี่เจ็ดห้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์ทุกคนจ๋าเลขสายด่วนนะคะสามตัวนะคะใครชอบก็ลองเอาไปตัดเล่นดูนะทุกคนจ๋าเลขมีเข้าและมีหลุดนะคะถามว่าสายด่วนเข้าบ่อยไหมสายด่วนก็ค่อนข้างที่จะมาบ่อยเหมือนกันนะคะทุกคนจ๋าสายด่วนก็ค่อนข้างที่จะมาบ่อยเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะใบนี้นะคะเป็นใบสายด่วนรัฐบาลไทยและออมสินนะใบนี้นะคะใครชอบให้ตามใครไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะทุกคนจ๋าใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารับทรัพย์นะคะใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารับทรัพย์ค่ะสายด่วนรัฐบาลไทยและออมสินวันนี้ใครที่เห็นไม่ชัดนะคะสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนได้เลยทุกคนจ๋า เมื่อคืนเลขกำยานที่เราจุดได้นะคะ เลขกำยานที่เราจุดได้ได้แก่หนึ่งสามสี่ทุกคนจ๋าเลขกำยานที่เราจุดได้ได้หนึ่งสามสี่นะคะกำยานที่เราจุดวันนี้ได้หนึ่งสามสี่ทุกคนค่ะจับคู่ตัดเล่นนะคะได้หนึ่งสามหนึ่งสี่และสามสี่นะนะคะชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านใบนี้นะคะอ้ำบอกเลยว่าอ้ำลงให้ตั้งแต่วันที่สามทุกคนค่ะ ใบนี้นะคะใบรัฐบาลใบนี้นะคะอ้ำเขียนให้ตั้งแต่วันที่สามทุกคนจ๋าใบรัฐบาลใบนี้อ้ำเขียนให้ตั้งแต่วันที่สามใครที่ติดตามอ้ำจริงๆนะคะจะรู้ว่าใบนี้อ้ำลงให้ตั้งแต่วันที่สามนะคะแล้วอ้ำก็มาเปลี่ยนใส่เป็นใบสีแดงให้กับทุกคนนะคะทุกคนอาจจะบอกว่าเจ๊อ้ำคะเจ๊อ้ำให้จริงหรอคะอ่ะเดี๋ยวอ้ำให้ดูค่ะว่าอ้ำลงให้ตั้งแต่วันที่สามเห็นไหมคะเห็นไหมคะทุกคนจ๋าใบนี้นะคะอ้ำบอกเลยว่าอ้ำเขียนให้ตั้งแต่วันที่สามนะใบนี้เขียนให้ตั้งแต่วันที่สามนะคะอ้ำได้ลงละเห็นไหมอ้ำบอกว่าให้ณวันที่สามตุลาคมนะคะบอกเลยว่าใบนี้ให้ตั้งแต่วันที่สามถ้าไปตรงกับเลขของคนดังนะคะอ้ำบอกก่อนเลยว่าอ้ำให้ก่อนคนดังอีกนะคะเลขนี้อ้ำให้ก่อนคนดังนะคะถ้าออกมาแล้วมาบอกว่าเจ๊อ้ำไปลอกเลขคนดังหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะนะคะใบนี้อ้ำลงให้ตั้งแต่วันที่สามทุกคนจ๋าทุกคนเห็นเนาะนะคะวันที่สามตุลาคมอ้ำลงเลขนี้ให้นะคะถ้าเลขนี้ออกนะถ้าเลขนี้ออกนะคะอ้ำบอกเลยว่าอ้ำลงให้ตั้งแต่วันที่สามแล้วอ้ำก็เอามาเปลี่ยนใส่เป็นใบสีแดงให้กับทุกคนนะคะเอามาเปลี่ยนใส่เป็นใบสีแดงให้กับทุกคนเป็นใบของสำนักเลขเด็ดนะคะมาเปลี่ยนใส่ให้ใส่ให้ใบนี้นะคะฉะนั้นแล้วทุกท่านจ๋าใครที่เห็นแล้วนะคะเอาไปซื้อเอาไปแทงกันตัวไหนอันไม่ต้องซื้อตัวไหนเต็มไม่ต้องซื้อค่ะชอบให้ตามไม่ชอบเลื่อนผ่าน